ห้ามพลาดกับรถสุดประหยัดคันนี้ราคาโดนใจ Chevrolet Colorado นะครับ 2.5 LT Z71 ตัวท็อปท็อป double cab เกียร์ manual ครับ ปี 2017 ไมล์56,000 กว่ากิโล สีดำ 4 ประตูสวยๆ ยกสูงจากโรงงาน เปิดราคาเงินสด 299,000 บาทครับ จากตอนเป็นป้ายแดงราคาประมาณ 800,000 กว่าถึง 900,000 นะครับเพื่อนๆ วันนี้ซื้อในราคา 299,000 บาทเพื่อนๆ แถมจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทฟรีดาวน์กันไปเลย สวยๆ ลงตัวเอาไปใช้งานครับ แบ่งปันกันเลย ได้รถ 4 ประตูครับ ได้ตัวโฉมใหม่ด้วยนะครับ สวยๆ สุดๆ ประหยัด น่าใช้ครับ เครื่องยนต์อะไหล่เพียบครับ ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้สวยจัดสุดๆ ราคาตั้งมาต้องรีบจอง รถจอดอยู่รามอินทราครับ ใครสนใจจองผ่านร้านเท่านั้นครับ ทั้งจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดเพียง 3,000 บาทครับ คุณได้คิวแรกในการนัดหมายรถคันนี้ได้เลย ที่นี่การันตีครับ รถสวยตรงปกครับ และที่สำคัญนะครับจัดส่งรถนะครับ มีรถให้ท่านดู ส่งมอบแน่นอนคู่มือเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย คันนี้สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ 4 ประตูโคโรโดนะครับ โทรมาที่ 0885845375 ครับด่วนๆครับ 299,000 บาทเท่านั้นเอง